อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับเป็นไงกันบ้างนะครับในการเรียนออนไลน์นะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมีความใส่ความตั้งใจนะครับในการเรียนนะครับในรูปแบบวิดีโอออนไลน์นี้ นะครับ ครูขอทวนนะครับว่า บทแรกที่เราเรียนกันนะครับหน้าสี่นั่นก็คือบทที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการศรัทธาในอิสลาม นะครับอยากให้นักเรียนเอาหนังสือมาทวนก่อนนะครับว่า เปิดหน้าสี่นะครับ ชาอะกีดะห์ เป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งครับเขาบอกว่าการศรัทธาในอิสลามคือการศรัทธาตามแนวทางอัลกุรอานและอัลหะดีษอันหมายความว่าเป็นสิ่งที่อัลกุรอานและหะดีษนั้นได้นำมานั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของการศรัทธา นะครับที่พูดในอัลกุรอานและหะดีษที่เราต้องมีความเชื่อมั่น สองการศรัทธาในอิสลามคือการศรัทธาของชาวซุนนะห์วัลญะมาอะห์ชาวซุนนะห์วัลญะมาอะห์ครูเคยอธิบายแล้วชาวซุนนะห์นั่นก็คือคนที่ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีนั่นเองวัลญะมาอะห์นั่นก็คือคนซึ่งที่นะครับได้ ปฏิบัติตามคอลิฟะห์ท่านนบีได้ปฏิบัติตามบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนั่นเองนี่แหละก็คือการศรัทธานะครับของชาวซุนนะห์วัลญะมาอะห์ผู้ที่ปฏิบัติตามแบบฉบับท่านนบีและก็ปฏิบัติตามซอฮาบะห์ของท่านนบีนั่นเอง สามอัลลอฮ์ไม่ยอมรับการกระทำที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของการศรัทธาในอิสลามอันหมายความว่าใครก็ตามที่ศรัทธา นะครับเชื่อมั่นนะครับไปกระทำสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากศาสนาอิสลามไปกราบไหว้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะไม่รับเขานะครับในวันอาคิเราะห์นั่นเอง ประการที่สี่มุสลิมต้องเชื่อมั่นในหลักศรัทธาอิสลาม ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับหัวใจเราต้องเชื่อมั่นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับหลักศรัทธาอิสลาม ยกตัวอย่างก็คือรุกลอีมานทั้งหกประการเลยศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อคัมภีร์ศรัทธาต่อรอซูลศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ศรัทธาต่อการกำหนดความดีและความชั่วมาจากอัลลอฮ์เราจะต้องมีการศรัทธาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์จะสงสัยไม่ได้นั่นเอง นะครับวิดีโอในวันนี้นะครับ นักเรียนมาทำนะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับมาตอบคำถามนะครับ ในแบบฝึกหัด นะครับพร้อมๆกัน นะครับโดย ครูจะใช้นะครับวิดีโอนะครับเรามาตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับ ข้อในแบบฝึกหัดบทที่หนึ่งนะครับที่ครูทำข้อช้อยไว้นะเรามาดูนะครับเรามาดูข้อช้อยข้อไหนถูกนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับให้นักเรียนตั้งใจนะครับก็ ห้าข้อที่ครูนะครับได้ทำเป็นช้อยในวันนี้ให้นักเรียนฝึกทำนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งจากข้อสอบนะครับเอาเรามาดูข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่า วิชาใดพูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอิสลาม กอไก่วิชาฟิกขอไข่วิชาหะดีษขอควายวิชาอะกีดะห์ แน่นอนครับวิชาที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาอิสลามนะครับนักเรียนคิดครับว่าวิชาอะไรนะครับก็จะเป็นคอควายนะครับวิชาอะกีดะห์ ต่อไปข้อสองครับหลักศรัทธาอิสลามเป็นการเชื่อมั่นด้วยกับสิ่งใดอะไรที่เราต้องเชื่อมั่นนะครับเช่นอัลลอฮ์มีอะไรเราต้องมีความเชื่อมั่นด้วย นะครับกอไก่ นะครับด้วยกับคำพูดขอไข่ด้วยกับจิตใจขอควายเชื่อมั่นตามปู่ย่าตายายแน่นอนนะครับการเชื่อมั่นก็คือหัวใจข้อขอไข่นั่นเองนะครับจิตใจเราต้องมีความเชื่อมั่น สามชาวอาลีซุนนะห์วัลญะมาอะห์คือใครกอไก่ผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีและปฏิบัติตามซอฮาบะห์ของท่านนบี สองผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของซอฮาบะห์และปฏิบัติตามมาลาอิกะห์ ขอควายผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของผู้รู้และปฏิบัติตามมาลาอิกะห์ชาวอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อธิบายแล้วนะครับข้อที่ถูกต้องก็คือผู้ที่กอไก่นะครับผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีและปฏิบัติตามซอฮาบะห์ของท่านนบีซอฮาบะห์ของท่านนบีก็คือคนที่เห็นท่านนบีแหละซอฮาบะห์ท่านนบีแต่พวกเราเนี่ยไม่ใช่ซอฮาบะห์พวกเราไม่ใช่ยังไม่ได้เห็นนบีคนที่เป็นซอฮาบะห์คือคนที่เห็นท่านนบีและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ด้วย นะครับนั่นเขาเรียกว่าบรรดาซอฮาบะห์นั่นเองและก็ตายในสภาพซึ่งที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์และ อีมานต่อท่านรอซูลนั่นเอง ต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ หลักศรัทธา ข้อที่สี่นะครับ หลักศรัทธาที่ถูกต้องต้องเอามาจากสิ่งใดกอไก่ นะครับมาจากสิ่งใดครับกอไก่เอามาจากกุรอานและหะดีษขอไข่การปฏิบัติตามมาลาอิกะห์ขอควายการสอนจากคุณครูครับหลักศรัทธาที่ถูกต้องต้องเอามาจากไหนครับที่ถูกต้องครับก็คือต้องเอามาจากอัลกุรอานและอัลหะดีษนั่นเอง ต่อไปข้อห้า เราจะเป็นจะต้องปฏิบัติตามใครครับจุดๆๆครับกอไก่ปู่ย่าตายาย ขอไข่พ่อแม่ของเรา ขอควายหลักศรัทธาที่ถูกต้องนะครับข้อที่ถูกต้องที่สุดเราจำเป็นจะต้องปฏิบัตินั่นก็คือต้องปฏิบัติตามหลักศรัทธาที่ถูกต้องนั่นเองของอิสลามนั่นเองนะครับนี่ก็คือแบบฝึกหัดนะครับที่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้รู้นะครับว่าข้อไหนที่ถูกต้องถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะครับถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะครับเราได้มีการสอนในห้องนะครับก็ครูก็นะครับจะเอานะครับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับเป็นข้อสอบนะครับถ้าเกิดเราได้มีโอกาสเรียนในชั้นเรียนและก็ได้มีโอกาสในการสอบนะครับให้นักเรียนจำไว้นะครับข้อช้อยนะครับในวันนี้ครูขอจบนะครับวิดีโอ นะครับ เอ่อ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดในวันนี้จบไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์